สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อนะฮะ รีวิวนะฮะ แล้วก็ต่อ อ่าโปเกมอน อ่า Plamo นะฮะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด คิวเลนนะฮะ เป็นโปเกมอนในตำนานนะฮะ ไอตัวนี้จะไม่เหมือนก่อนหน้าที่ผมเคยทำที่ว่าเป็นเป็น Quick Collection นะ อันนั้นมันจะต่อง่ายนะ อันเนี้ย อันนี้ผมเคยทำอยู่เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ตัวนี้ จะมีลูกเล่นมาหน่อยแล้วก็จะมีลูกเล่นนะฮะ ลูกเล่นก็คือมันก็มันจะขยับได้นี่นะ สามารถขยับได้นะฮะ ก็ นั่นแหละ นี่ก็คือตัวแผงนะ พร้อมกับ ตัวที่ยึด นะฮะ อีกทั้งมีคู่มือการประกอบเนาะโอเคเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในนะฮะ สิ่งที่ได้ก็ การประกอบก็ไม่ยากนะฮะ สติกเกอร์น้อยนะฮะ มีขายึด ตัวนี้ด้วย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าวางแล้วจะล้มนะ โอเค ตามนี้เลยเนาะ นี่ก็คู่มือการประกอบนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก นี่นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเราก็จะมีประกอบให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแกะแผงออกมาก่อนแล้วมาเรียงค่อยมาต่อนะฮะ สำหรับตัวแผงที่ให้มานะครับ ก็จะมีแบบนี้เลย นี่เป็นแผง detail แบบละเอียดละเอียดเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะ เช พร้อมกับสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ ไม่เยอะนะฮะ นิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบทีละชิ้นกันเนาะ โอเค ขอแกะออกจากแผงก่อนนะ อ่ะโอเค ว่าด้วยเรื่องของส่วนหัวนะครับ ก็วิธีใส่นะฮะ เราจะประกบหน้าลงไปก่อนนะครับ นี่นะ ใส่หน้าเข้าไปให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค หลังใส่หน้าเรียบร้อยเราก็แปะ สติกเกอร์ในส่วนของตัวหน้านะครับ โอเคเรียบร้อยฮะ จากนั้นเราก็จะใช้ชิ้นส่วน อันนี้จะเป็นส่วนด้านหลัง แต่ว่ามันจะมีแท่งเสียบอยู่ตรงนี้ เห็นปะ เราก็ยัดเข้าไปเลย เรียบร้อยฮะ โอเค แล้วก็นี่เป็นส่วนหัวประกบด้านบน สีเหลืองตรงนี้คือตัวปิดผลึกส่วนหัว กบเข้าไป ประกบเข้าแบบนี้ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไอ้คีบ แบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะอยู่ด้านใต้ เราก็เอาเสียบกับตัวตรงนี้จะเป็นที่เสียบ ก็เสียบเข้าไปเลย ได้แล้วนะ ส่วนหัวนะฮะ เสร็จเรียบร้อย โอเค ส่วนอื่น มาต่อส่วนอื่นกันเลยนะ เอาละฮะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนลำตัวนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ คิดว่าเนาะ อ่ะ อันดับแรกก็คือ ส่วนของตัว ซีซีตรงนี้นะ ให้เราหันหัวด้านตัวเหลี่ยมๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยขึ้นบนนะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่ะแล้วก็ จากนั้นเนี่ย ก็จะมีส่วนตรงนี้นะ ประกบ โดยที่ ให้ตัวยาวๆเนี่ยแง่งยาวเนี่ยเสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็จากนั้นเราก็ประกบอีกด้านหนึ่งเข้าไป จะได้ส่งมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนท้อง โดยแง่งยาวก็ติดปิดตรงตูดตรงนี้นะครับ ได้ละ แสดงว่าตรงนี้ถ้าโยกหัวเนี่ยส่วนตรงด้านข้างจะขยับ เหมือนปีก ประมาณนี้ เอ๊ะสเต็ปต่อไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเท้านะฮะวิธีประกอบก็ไม่ยากประกบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่เล็บ น้ำแข็ง เสร็จแล้วหนึ่งข้าง อันนี้ก็ประกบ อันนี้สังเกตง่ายว่า มันจะอยู่มันอยู่ด้านไหนก็คือด้านนั้นนะฮะเพราะว่า มันเป็นช่องเสียบ กบเข้าไป ส่วนเท้าเนี่ยมันจะมีมันจะลงล็อกของมันและมันจะมีช่องเสียบอยู่ไอเนี่ยถ้าเกิดเท้า ไอช่องตัวรูตรงเนี้ยที่อยู่ด้านนอกเห็นปะ ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านนอก ก็เสียบเข้าไปนะฮะ แค่นี้เอง โปเกมอนตัวต่อโปเกมอนตรงนี้มันดีตรงที่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นบล็อกแยกออกมาดูง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วสองด้าน ใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว แขนนะฮะซึ่งก็ให้สติกเกอร์มาซึ่งเวลาแปะมันจะแปะส่วนตรงนี้ขึ้นไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสีมันก็เหมือนกันทำไมต้องไปแปะฉะนั้นผมไม่แปะละกันมันสีมันไม่ต่างกันเลยนะฮะ โอเคครับก็เริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกนะฮะประกบเข้าไปแบบนี้แขน แล้วก็ใส่นิ้วน้อยๆเข้าไป ตรงนี้มันจะมีแง่งขึ้นมาหน่อยนะ ต้องดูดีๆนะฮะ เสร็จแล้ว นี่ก็อีกด้านหนึ่ง โอเค แล้วก็เรียกตัวออกมา ใส่ขาด้วย ขาก็บล็อกอย่างนี้ ขาด้านใส่แบบนี้ โอเค แล้วตรงนี้ก็ กบแบบนี้นะ วิธีใส่ที่ถูกต้องคือส่วนข้างบนนี้ต้องขึ้นข้างบนนะฮะ ส่วนตรงนี้ แต่เอาจริงๆมันก็จะลงล็อกของมันหมดแหละ ตรงนี้มันจะมีล็อกมันอยู่ ถ้าใส่ถูกนะ ระวัง ตรงนี้ก็เป็นแขน นะฮะ แล้วเริ่มมีความเป็นน้องมากขึ้น โอเคครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะสเต็ปต่อไป ใส่ปีก มาจะจบแล้ว อันดับแรกนะฮะก็ใส่ นี่เลย ปีกเนาะ ปีกคิวเลมนะฮะ ก็ประกบไม่ยากเท่าไหร่ นี้แล้วก็ ใส่ตัว กรงเล็บน้ำแข็งนะฮะ มันจะมีช่อง ไอ้ตรงเนี้ยมันจะฟิกไว้มันจะมีช่องแบบยาวแบบยาวกับแบบสั้น เราก็ดูดีๆนะฮะ เสร็จละข้างหนึ่ง อันนี้ข้าง อันนี้คิวเลมันดีตรงที่ว่าไอ้ตัวซ้ายขวาเนี่ยมันไม่เท่ากัน ปีกมันนะนะ เราก็เลยฟิกได้ว่า เออ ประกบ ใส่ด้านไหนนะ แล้วก็ส่วนรูตรงเนี้ย ไอ้รูเหลืองๆมันจะมีรูแท่งๆอยู่ก็ไม่เท่ากันนะ มันจะชิดมุมอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆ คือตัวโปเกมอนข้อดีของตัวเนี้ย ไอซีรีส์โปเกมอนเนี่ย ตัวต่อมันแทบไม่ต้องดูคู่มือเลยเพราะว่ามันจะ fix หมดเลยนะฮะ กบไม่ยาก เขาถึง rate ประมาณเด็กหกขวบต่อได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆ ด้านยาวด้านสั้นนะ ถ้าเกิดว่ายัดไม่ได้ก็แสดงว่าใส่ผิดด้าน แต่ถ้ายัดถูกอ่ะ มันจะมีหัวหัวด้านยาวด้านสั้นอยู่นะฮะ ที่เสียบตรงนี้นะ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นส่วนปีกไอ้ส่วนหางนะ หางคิวเลมนะฮะ กบเข้าไปก่อนแบบนี้ โอเค แล้วก็ ต่อมา ส่วนของตัวปีก ด้านยาวจะอยู่ตรงด้านบนนะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆตัวบล็อกมันก็ fix อยู่ดีอะไร นะ ใช่ไหม อ๋อ ผิดด้าน จะมีตัวบล็อก fix fix รูอยู่ อย่างนี้ป่ะ เหมือนจะไม่ใช่เลย เอาละ อ๋อ นี่นี่นี่ fix รูตรงนี้นี่นี่ นี่นะ มัน fix แบบนี้ ตัวทีฮะ ใส่ผิดด้าน โอเค ต่อมาก็จะเป็นหาง หางก็จะ fix ด้านเหมือนกัน ใส่ถูกปะเนี่ย ถูก แล้วก็ อันนี้ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เอาตัวมา กบหางนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นปีก ด้านสั้นจะอยู่อีกด้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ ด้านยาวจะอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็คืออยู่ด้านนี้ แขนก็ แล้วก็หัว หัวเสียแบบนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ คิวเลม ตรงนี้ก็ ขยับได้ขา อันเนี้ยถ้าสลับคอไอ้ดูดิถ้าสลับคอขาขาก็จะขยับตามแบบนี้ เห็นปะ แขนผมเสียบผิดแน่เลยเลยไม่ค่อยแน่น โอเค ขาตั้งไม่ต้องห่วงนะฮะฟิกไว้แล้ว เรียบร้อยครับ คิวเลมนะฮะ ขยับได้แค่ส่วนคออย่างเดียว โอเคหวังว่าจะชอบกันนะครับคลิปนี้ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ